จบเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสุดท้ายครับแชมป์ก็เป็นของแมนซิตี้ครับพวกเขาทำได้ตามเป้าครับเอาชนะทางด้านของเวสต์แฮมสามประตูต่อหนึ่งครับด้านอาร์เซนอลพวกเขาเบียดเอาชนะเอเวอร์ตันสองประตูต่อหนึ่งแต่ก็ไม่เพียงพอต่อการคว้าแชมป์นะครับสำหรับคู่ที่วิเคราะห์ไปเมื่อคืนนี้ครับอาร์เซนอลครับเล่นดูแล้วครับพวกเขาเกรงๆครับกับการที่จะลุ้นแชมป์แมนซิตี้ครับก็ไม่ได้ตามเป้านะครับชนะเพียงแค่ลูกเดียวครับวันนี้ครับไม่รอช้าครับไปกันที่เซเรียอาของอิตาลีนะครับโบโลญญาครับเจอกับทางด้านของยูเวนตุสครับซึ่งคู่นี้ครับเตะในเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีตามเวลาของบ้านเราครับซึ่งห้าครั้งหลังที่ทั้งคู่เจอกันนะครับมีทางด้านของโบโลญญาแพ้ยูเวนตุส ศูนย์สอง ครับเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วก็ยูเวนตุสชนะโบโลญญา สามศูนย์ ส่วนสองนัดหลังสุดครับเสมอกันมาด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งสองเกมนะครับส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดครับไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านโบโลญญานะครับห้านัดหลังพวกเขาเสมอมาสามเกมครับชนะสองเกมครับนัดล่าสุดชนะนาโปลีสองประตูต่อศูนย์ครับถ้าดูเฉพาะเกมเหย้าในลีกครับสิบแปดนัดครับชนะไปสิบสองเสมอสี่นะครับแพ้เพียงแค่สองเกมเท่านั้นครับ ซึ่งพวกเขานั้นยิงได้ถึงสามสิบประตูครับเสียเพียงแค่เก้าประตูเท่านั้นนะครับส่วนห้านัดหลังสุด ในเรื่องของการทำเงินครับพวกเขามีทำเงินไปสองเกมนะครับแล้วก็เจ้าหนึ่งเกมแล้วก็เสียไปสองเกมนะครับด้านยูเวนตุสครับห้านัดหลังพวกเขามีแพ้หนึ่งเกมครับเสมอสองเสมอสามเกมนะครับแล้วก็ชนะหนึ่งเกมครับเป็นการชนะในนัดล่าสุดครับรอบชิงโคปาอิตาเลียครับชนะอตาลันตาหนึ่งประตูต่อศูนย์ทำให้พวกเขานั้นคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จในฤดูกาลนี้ครับส่วนฟอร์มเฉพาะ เกมเยือนนะครับในลีกสิบแปดนัดครับชนะไปแปดครับเสมอหกแพ้สี่ ยิงไปยี่สิบห้าประตูครับเสียไปสิบเจ็ดประตูนะครับ ซึ่งถ้าดูในเรื่องของการทำเงินครับ ยูเวนตุสห้านัดหลังพวกเขานั้นทำเงินไปหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เสียไปสามเกมแล้วก็เจ้าอีกหนึ่งเกมนะครับถือว่าในเรื่องของการลงทุนนั้นยูเวนตุสไม่ค่อยน่าลงทุนสักเท่าไหร่นะครับ โดยทางด้านของเจ้าบ้านโบโลญญานะครับพวกเขาต้องเสียกองหน้าตัวเก่งครับโจชัว เซอร์เซิร์กซี่นะครับซึ่งเป็นตัวทำประตูหลักครับทำให้แนวรุกนั้นเสียหายเล็กน้อยนะครับด้านยูเวนตุสครับพวกเขา มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครับด้วยการไล่ทางด้านของกุนซืออย่างอันเลกรีออกจากตำแหน่งครับแล้วก็จะใช้ทางด้านของเปาโลมอนเตโรครับโค้ช ยู สิบเก้า คุมแทนชั่วคราวในเกม นัดนี้นะครับซึ่งมองแล้วครับทางด้านของ ยูเวนตุสครับค่อนข้างมีปัญหาครับแล้วก็ วันนี้ครับ ตัวผู้เล่นที่จะลงก็มีทางด้านของเคียซ่าครับแนวรุกแล้วก็ ทางด้านของวัลลาโฮวิดนะครับแล้วก็กองกลางนั้นก็มีทางด้านของราบิโอนนะครับ ซึ่งก็ถือว่าอยู่กันครบทีมนะครับสำหรับทางด้านของยูเวนตุสนะครับ เดี๋ยวเราไปดูทางด้านของ ราคากันบ้างครับว่าวันนี้นั้นราคาจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับซึ่งราคานั้นเสมอครับแต่ว่าเอ็นเอียงไปทางเจ้าบ้านเล็กน้อยนะครับเพราะว่าทางด้านของยูเวนตุสครับพวกเขากลางสัปดาห์นั้นใส่เต็มที่ครับด้วยการเอาชนะ ในศึกโกปาอิตาเลียครับทำให้พวกเขานั้นได้แชมป์ติดไม้ติดมือในฤดูกาลนี้ครับแล้วก็พวกเขานั้นมีปัญหาภายในทีมครับล่าสุดก็ปลดทางด้านของเอเลกรีครับแล้วก็ให้โค้ช ยู สิบเก้า ขึ้นมาคุมทัพแทนครับทำให้การเล่นนั้นดูแล้วน่าจะมีปัญหา ในเรื่องของเทคนิคแน่นอนครับทางด้านของโบโลญญาในบ้านพวกเขาก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับมองว่าวันนี้ยูเวนตุสพวกเขาไม่น่าจะบุกไปทำอะไรทางด้านของโบโลญญาได้ครับมีโอกาสที่จะจบเสมอแต่ว่าถ้าให้เลือกผู้ชนะครับมองว่าโบโลญญาน่าจะชนะมากกว่าครับถ้าใครชอบลงทุนครับให้ลงทุนไปที่เจ้าบ้านอย่างโบโลญญาดีกว่านะครับสำหรับใครที่ชอบนะครับก็ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับรับรองครับมีมาฝากกันเป็นประจำอย่างแน่นอนครับสำหรับค่ำคืนนี้ครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ